พี่น้องกินแม่กินเนื้อย่างน้ำ Maewhan เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ของสดเนาะพี่น้องแล้วก็จะมีผักเนาะ นะคะผักนี่ก็ขายเป็นถุงเนาะค่ะเนาะ นะคะ ถุงละสิบบาทเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เขาก็แถมน้ำซุปมานำเนาะ แถมน้ำซุปพร้อมนะคะน้ำซุปนะ อันนี้ก็ซื้อเป็นกิโลเนาะค่ะเนาะ นะคะมันก็จะมีเนื้อหมูเนื้อ ตับหมูนะคะ มีสามสิบกีบเนาะค่ะพี่น้อง Maewhan เอาปนกันไปเลยเนาะ สามสิบกีบนะคะ แล้วก็จะมีเสียงกีเนาะ เสียงกีเนาะแล้วก็ตับเนาะค่ะเนาะเสียงกีเนี่ยนะคะแล้วก็ตับเนาะค่ะ อาจจะมีเนื้อหมูเนาะค่ะเนาะ นะคะเนื้อหมูก็มีเนาะแต่ว่าอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องคนบ่ได้เต็มนะ นะคะนี่เนื้อหมูเนาะนะคะเต็ม อ่าหม้อบางใหญ่เลยเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ มาเบิ่งเด้อค่ะ Maewhan สิกินเบิดบ่เนาะค่ะเนาะ เต็มเลยเนาะค่ะเนาะนะคะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ Maewhan ย่างเนาะทั้งต้มทั้งย่างเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระทะย่างเนาะนะคะ ย่างทึ่งเอ่อ เลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำซุปนะคะน้ำซุปเอาแยกคนละหม้อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันผู้หนึงกินย่างผู้หนึงกินเนื้อ อันนี้เนาะค่ะเนาะกับหลานเนาะกับหลานนะคะพี่น้อง นะคะ เนาะค่ะหม้อบักใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง นี่นะ หม้อใหญ่เลยนะคะเนาะ นะคะ Maewhan ไปตลาดมาเมื่อกี้เนาะ นะคะคุณนะอุปกรณ์มันนะคะเนาะ อุปกรณ์ย่างนะคะ นี่นะ Maewhan ปูสาดใส่เลยเนาะนะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักกับน้ำซุปนะคะ Maewhan ก็ได้อันนี้มานำเนาะค่ะขนมปังเนาะ ขนมปังกับนมเนาะพี่น้อง ปาท่องโก๋ปาท่องโก๋ใส่นม นะคะ แล้วก็ได้น้ำเต้าหู้มาเนาะ นะคะได้หลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องน้ำเต้าหู้นะคะ แล้วก็ปาท่องโก๋เนาะนะคะอยู่ในถุงนี่แหละนี่นะคะ ไปตลาดมาเนาะค่ะพี่น้องนี่นะ เต็มหม้อบางแง่เลยเนาะค่ะพี่น้อง เนาะ มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะจะกินหมดบ่เนาะค่ะเนาะ นะคะคุณอุปกรณ์มันเนาะนะคะเตรียมเตรียมไปถ่าร้านเนาะเดี๋ยวร้านท่านมาอยู่เนาะค่ะพี่น้องถ่าแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ นะคะ มาย่างเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
เอายายบ่เอาแนวมาห่อง
เนาะ บ่บ่ห้องก็ได้ดอก เนาะนะคะเต็มหม้อเลยเนาะค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มเนาะนะคะแล้วก็หม้อกำลังเดือดเนาะพี่น้องนะคะอันนี้หม้อต้มผักโดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะเด็กน้อยครับบ่มักอัน บ่มักนะคะ บ่มักกิน ผักเนาะ Maewhan ก็เลยเอาอันนี้ย่างไว้เลยเนาะค่ะเนาะ ย่างหมดเลยนะคะแล้วก็ต้มหม้อตั้งหากเนาะ
เดี๋ยวแล้ว
ลุยเลยเนาะค่ะเนาะ ลุยเลยลุยเลยนะคะ หม้อบางใหญ่แล้วนะคะพี่น้อง นะคะสุกแล้วเนาะนะคะกินได้แล้ว อันนี้มันเป็นอันแบบว่า คือหม้อต้มเนาะพี่น้องอันนี้เนาะ เขาใช้น้ำใช้ยังก็ได้เนาะ อันนี้จะเป็นย่างเนาะค่ะเนาะย่างแห้งๆนะ อันนี้ต้มก็ได้เนาะ
ยาย น้ำมันไหลออกมา
หม้อกำลังเดือดเลยเนาะค่ะเนาะ
ตอนนั้นล่ะ
นะคะ อันนี้อันของ Maewhan เนาะพี่น้อง ตับนะคะ
แม่โทร แม่โทรมา บอกว่านะ วันที่สามสิบเอ็ดถ้าได้ไปบ้านงานบ้านแง่ บ้านยาแน่ๆเลย มันก็บ่ไป พวกเขาไม่หันสปีแล้ว โอ้โหปักไม่ขาดเลย น้ำมันไหลค่ะ อืม
ชักจะเอื่อยๆแล้วนะครับ เริ่มจะเอื่อยแล้วนะครับ กำลังจะหมดหม้อแล้วครับ ช้าลงช้าลงแล้วนะครับ อ่า มาเด้อค่ะมาเด้อพี่น้องเอ้ย กินเนื้อย่างเนาะค่ะเนาะ นะคะย่างสามหม้อสี่หม้อได้เนาะค่ะ นี่เนาะ นะคะต้มก็มีเนาะ ย่างก็มีนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ นะคะหม้อบักใหญ่เนาะ นะคะ เดือดบุ๊บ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 เลยเนาะพี่น้องท่านใจขนาด
คนตั้งทอง
ท่านใจขนาดได้พี่น้อง กลับไปลูกกลับนะ เดี๋ยวเลย
อันนี้มันยังไม่สุกเลย อยากมา
นะคะ อันนี้ก็เดือดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักแบบว่า จุ่มกินเลยก็ได้เนาะ พี่น้อง
อ้าวมันบ่สุก
นะคะผู้ใดอยากตะวันก็กินแบบนี้เนาะ นะคะมันเดือดเดือดนะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อพี่น้องนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ นะคะและเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ นะคะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อ มาค่ะมา กินว่าเบิดดอกค่ะพี่น้องมันหลายเนาะ นะคะหมอบางไงเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณค่ะ